สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะบีมก็จะพาทุกคนเนี่ยไปที่ร้าน Land Before Time นะคะ ร้านนี้นะคะเป็นคาเฟ่และบาร์เปิดใหม่ย่านประชาอุทิศนะคะ ร้านเนี่ยตั้งอยู่ในโซนเดิมของร้าน KritsadaSteakHouse นะคะ ร้านสเต็กชื่อดังย่านประชาอุทิศนะคะทุกคน ทางบ้านบีมนะคะก็คือเป็นแฟนคลับร้านนี้เลยนะคะทุกคนทานตั้งแต่ยังเป็นตึกแถวเล็กๆอยู่ทางฝั่งตรงข้ามนะคะจนมาเป็นร้าน KritsadaSteakHouse แล้วก็เป็นร้าน Land Before Time ในที่สุดนะคะ ก็ด้านในเนี่ยจะเป็นยังไงก็ตามบีมเข้าไปดูกันเลยค่ะ
ประตูเรือดำน้ำเลยนะครับเนี่ย
ถ้าถามว่าเป็นแฟนคลับร้านนี้มานานขนาดไหนก็ตั้งแต่เจ้าตัวเล็กเสื้อฟ้ายังไม่เกิดเลยจนตอนนี้นะคะ มาเปิดประตูเรือดำน้ำแล้ว ภายในร้านเนี่ยตกแต่งแบบผสมผสานสไตล์มาก ไม่ว่าจะมีความหรูหรา มีความโมเดิร์น มีความมินิมอลนิดๆ แล้วก็เพิ่มความมีชีวิตชีวาด้วยการมีดอกไม้ต้นไม้ใบหญ้าต่างๆทำให้ดูแบบอบอุ่นนะคะ เหมาะสำหรับพาใครมาก็ได้เลย ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนแฟนหรือว่าครอบครัวนะคะ โซนที่นั่งเนี่ยมีทั้ง indoor แล้วก็ outdoor เลย ช่วงเย็นของวันศุกร์เสาร์อาทิตย์นะคะ เวลาประมาณ6โมง6โมงครึ่งเนี่ยก็จะมีดนตรีสดมาเล่นด้วยจะบอกว่าบรรยากาศในร้านเนี่ยดีมากค่ะ อันนี้เป็นข้อความจากใจเชฟกฤษดานะคะทุกคนซึ่งอาหารในร้านเนี่ยอาจจะต้องรอนิดนึงนะ แต่ว่าตั้งแต่ทานมาเนี่ยก็ไม่ได้รอนานเวอร์วังอะไรขนาดนั้น เพราะว่าแต่ละจานเนี่ยคุ้มค่ากับการรอจริง ๆ ค่ะ เมนูของทางร้านนะคะ มีเยอะแยะมากมายหลากหลายดูกันจนตาลายแน่นอน เพราะว่ามีทั้งเมนูจากทางร้าน KritsadaSteakHouse special menu จากร้าน KritsadaSteakHouse นะคะ ซึ่งสั่งมาทานในโซนนี้ได้เหมือนกัน รวมถึงเมนูใหม่ๆของโซนใหม่นี้ที่เป็นบาร์และคาเฟ่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นชากาแฟ เบเกอรี่ค็อกเทลม็อกเทลเนี่ยก็สั่งมาทานกันได้นะคะทุกคน เริ่มกันที่จานแรกนะคะ ตัวนี้เป็นสเต็กเนื้อออสเตรเลียน ribeye ตามด้วยสเต็กปลาแซลมอนผักโขมอบชีส อันนี้เป็นสเต็กหมูนุ่มสไตล์ญี่ปุ่นนะคะ สเต็กปลาดอลลี่ซอสพริกขี้หนู สปาเกตตี้เส้นดำปลาหมึกไข่เค็ม เฟรนช์ฟรายอบชีสนะคะ อันนี้ชีสยืดแบบนี้เลยนะคะทุกคนไม่ใช่โฆษณานะ ขนมปังกระเทียมอบชีส ยูสุโซดานะคะ เสิร์ฟมาแบบอลังการมากค่ะทุกคน ตัวนี้เป็นคาปูชิโน่เย็นเสิร์ฟมาในไข่ไดโนเสาร์นะคะ เสาวรสปั่นนะคะ มาแบบใส่ตะกร้ามาเลย อันนี้นะคะเป็นเมนูของหวานในคาเฟ่ซึ่งแบบอลังไม่แพ้ของคาวเลยค่ะทุกคนมาดูกันว่ามีอะไรอลังการบ้างนะ อันแรกนะคะทุกคนเป็นชีสเค้ก bread crumble ช็อกโกแลตบวกวิปครีมและสตรอเบอรี่ อันนี้นะคะคืออลังการมากมีสายไหมอยู่ข้างบนนะคะทุกคนซึ่งเมนูนี้ก็คือไอศครีมชาไทยเสิร์ฟคู่กับ crumble honey toast และสายไหม ซึ่งในร้านนะคะยังมีเมนูน่าทานอีกเยอะมากเลยค่ะทุกคนบีมก็เก็บภาพมาจากครั้งก่อนๆที่บีมเคยมาทานนะ อร่อยจริงนะคะ ก็คุณแม่กับพี่ชายบีมก็การันตีนะคะ